อย่ากระตุก แดกเสาแม่งเลย นี่ ไงล่ะไงล่ะ ปุ๊บ เฮ้ยรถตำรวจ นี่เราจะมาว่าวตรงนี้เลย FAB นี่ FAB อย่างนี้นะ เราต้องทำมันแฟบให้เป็นตัวอักษรนี้ โอเคโอเค เอามึงแฟบไปตรงนี้แล้วกูล่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงสีเขียวเขียวเงาเงา สีเขียวเอ้ยสีเขียว ฉีดฉีดนี่แฟบปุ๊บออกมา ให้กูฉีด100 จุดเลยเหรอ เฮ้ยป้าแม่มึงอ๋อด่าแม่กูอีก อยู่ไหนวะ หาจุดสูงสุดของโลกก่อน เกาหูแป๊บ คันหู อย่ากระตุก โอ้แหลกกันเลย โอ้ยโอ้อ๋อ ลุงเป็นไรอ่ะ มีอะไรปรึกษาผมได้นะ นี่ฉันต้องทำอะไร นี่ฉันต้องทำอะไรเนี่ยมีใครบอกฉันได้มั่งเอ่ย วันที่ฉัน ชินมั่วๆเลยกลัวมีอักษรขึ้น เอา มาอยู่หลังกำแพงโอ้ถ้าไม่โดดไม่รู้นะเนี่ย ไปยาวไปเลยนะ วิ่งวิ่งสิเอเอวิ่งเอวิ่ง หยุดทำไมอ่ะ ไป แหมมึง รอตั้งนานไหมฮะ มีความสุขไหมบันเทิงหรือเปล่าที่รอกูเนี่ย อย่าขวางบอกแล้วเบรกไม่ได้เบรกแล้วหยุด อุ้ยดูดูอ้าวชิบหาย รีบกลับบ้านไง ดีครับสวัสดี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  หนีมันต้องพัดเอา ได้ข่าวว่าเฟลเลยนะเนี่ย เมาเหรอเมาเหรอมึงอะเมาเหรอฮะฮะ บอกว่าอย่าขวาง อือหือ ได้ข่าวว่า สะบึม ใครแม่งยิงกัน ตำรวจโอ้ยเกือบตายเนี่ยตำรวจก็เห็นตำรวจเห็นจุ้ง เจอแล้วครับสื่อสารที่เราต้องไป โอ้กูต้องปะชะดะใช่ปะ โอ้งานหยาบเลยทีนี้ ขอยืมก่อนนะพี่เอกนะงานหยาบนะ นี่เทคนิคการปาระเบิดนะครับปึ๊บนี่แค่นี้พอ ปั๊มแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับเหยื่อสองลาย ง่ายสบายตำรวจไม่กลัวเพราะมีรถดาวถุย โอเคโอเคไปแล้วเฮ้ยโอ้ยขวด รถอะ อย่าทุบเขานะตัวเองนะ เขารู้ตัวเองขึ้นไม่ได้เขาขึ้นละ ไงล่ะ ไม่ได้แดกครับ งานนี้ไม่ได้แดก อย่าชนเดี๋ยวเจ็บ รู้สึกว่าตรงนี้ เราจะปีนขึ้นข้างบนดีกว่า เพราะว่ามันสูงก็เอาขึ้นได้ด้วย จุดสามเหลี่ยมคืออะไร อ้าว ทำเซียนเหมือนเรียนมานะอ้าว นี่อ้าวมีลมด้วยพีบีชัด เฮ้ยวิ่งทำไมนี่มารับแล้วนะ รับแล้วล่ะคุณอ้าวหายรถอยู่นี่ จะโดนวิ่งเลยดีใจ อะไรของคุณเนี่ยฮะคุณชุดดำ ผมไม่ทำร้ายตำรวจหรอก แล้วก็อย่าจับกูกูขอร้อง ไปแล้วนะไปเจอกันนะจุ๊บจุ๊บ ซื้อข้าวขาหมูมาฝากด้วยนะ คลิปยังสวย เสียงไม่เข้าเลยนะแม่งเฟลเลย ฮะอะไรจักรยานอีกละ ขอโทษทีนะครับที่ไม่มีเสียงพูดเดี๋ยวพูดให้ฟังดี ว่าไง ดีได้รู้จักนะฉันชื่อวีเจอ่ะเอ้า นี่กูแปลผิดใช่ไหม โอ้วันนี้เหนื่อยแค่นี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจบคลิปด้วยการ บ้านไอ้นี่แล้วกันอะ เราจะมาทำการระเบิดบ้านไอ้สักกระเบือนี่นะครับ ขอขึ้นรถก่อนเลย มึงไม่ได้แดก ใครโทรมาวะ โอ้แม่แล้วฮัลโหลแม่มีอะไร โอ้เมื่อไหร่จะซื้อน้ำปลาแม่นี่แม่สั่งซื้อน้ำปลานานเลยนะลูกเอ้ย เออแป๊บนึงนะเดี๋ยว เล่นกับเพื่อนก่อน เล่นไหนอะลูก เนี่ยเล่น ก่อทรายกันในรถเนี่ย โอเคโอเค ลูกรีบกลับมานะ แม่รอน้ำปลาอยู่ เออแม่ เออไม่ได้ยินนะแค่เนี้ย เมื่อกี้มึง ไล่กูกลับบ้านใช่ไหม ไล่กูกลับบ้านใช่ไหม มึงตอบกูมาสิมึงตอบมาสิมึงตอบมาหน่อยมึงตอบมาหน่อยเฮ้ยเฮ้ยบ้านมึงไม่จะพังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย ตำรวจนะตำรวจอยู่ไหนตำรวจ สีเขียวมึง กู ขอนะเถอะตำรวจนะเฮ้ยไม่กลัว ขวนเมือง ยกล้อมาเลยแขนมา ขอข้ามเท่าไหร่ทำไมวิบ ว่าไงพ่อคุณ <laughs> ไม่ได้แดง ไปแล้วอ้าว โดก่อนโดนี่ เอ้ย ม็อบ ม็อบม็อบม็อบ ม็อบ ขึ้นฟ้าขู่ขู่ขู่แล้วนี่หน้ากูเหมือนโจรพอยังฮะฮะ ฮะ ขอจบนี้นะครับสวัสดีท่านครับ นี่นะจุ๊บจุ๊บเจอกันคลิปหน้าตาราตรีสวัสดิ์จุ๊บจุ๊บ